สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บุทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาอยู่ในไร่้าวโพดครับสวัสดีครับจ้าสวัสดีจ้าแนะนําตัวก่อนครับชื่อสายใจผลบุญจ้าพี่สายใจไร่กาวโพดตรงนี้อยู่เขตตาบลอําเภอจังหวัดอะไรครับตําบลบ้านตึกอําเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจ้าไร่กระโพดของคุณพี่นะครับกี่ไร่ครับสิบแปดไร่จ้าสิบแปดไร่เนาะอันนี้กาวโพดอาหารสัตว์ใช่ไหมครับจ้านะครับตอนนี้กําลังเป็นฝักเลยครับ จ้านี่เพิ่งจะได้สองเดือนตั้งแต่หยอดมานี่ก็แรงจัดเลยัวหน้านะครับแรงจัดเลยเจอแรงจัดเลยจ้านะครับตั้งแต่สีฟโฟทีคั้งแรกก็เขียวครับสันใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแค่ครั้งเดียวสีโฟทีมาสองระยะแล้วจ้ะอ่าฉีดไปสองครั้งแล้วจ้าใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นจ้านะครับเขียวทนแรงแบบนี้ถูกใจไหมฮะถูกใจจ้า ถูกใจเนาะนะครับแล้วฝักที่ออกมาเป็นไงบ้างครับเริ่มเริ่มจะดีแล้วจ้ะนะครับอีกสักเดือนนึงก็คงจะได้ผลผลิตจ้ะอืมนะครับเพราะว่าเราก็ร้อยฝักมันอวบอ้วนใหญ่กว่านี้เนาะนะครับอ่าอีกประมาณเดือนนึงก็จะเก็บผลผลิตจนะครับคิดว่าผลผลิตนะครับน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับจ้ะคงจะดีกว่าอืมนะนะครับแล้วเอาโฟทีมาใช้เนี่ยนะครับ คิดว่ามันแพงไหมโฟทีเนี่ยก็ถ้าเราคํานวณแล้วไม่น่าแพงจ้ะไม่แพงจ้ะไม่แพงเนาะจ้ะนะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับฉีดไปทั้งหมดกี่ซองฮะฉีดไปสองซองสองซอง,องจ้ะกับกี่ไล่สิบแปดไล่สิบแปดไล่คือว่าขังหนึ่งนี่หนึ่งซองครับแล้วก็อีกสิบแปดไล่ รอบสองนี่ก็อีกหนึ่งซองอืมสองครั้งเนี่ยหมดไปแค่สองซองเจ้สองซองอ่าเดี๋ยวฉีดอีกก็แค่อีกแค่ซองเดียวจ้โอเคเลยนะครับก็ถือว่าประหยัดเนาะลดต้นทุนนะครับเพราะว่าใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นเองครับแล้วข้าวโพดก็ผ่านวิกฤตแล้งมาเรียบร้อยแล้วครับจ้โอ้โหนะครับนะครับดีใจด้วยกับพี่สายใจครับที่ทาข้าวโพดนะครับอ่าสุดยอดจริงๆนะครับที่มีผลลัพธ์แบบนี้ผมนันทพงศ์ทองเกษตรทั้งโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ